สวัสดีครับ เช้าๆอย่างนี้ ต่าง นึกถึง ได้กาแฟสักแก้ว ตื่นมาใช่ไหมครับ แน่นอนครับ เครื่องดื่มในอดีตที่ผ่านมามีทั้ง ชา ชั้นเยี่ยม ชาต่างๆนานานะครับซึ่งเป็นสมุนไพร ที่สามารถหาได้ตามธรรมชาติ ในประเทศไทยเราก็มีเยอะ เป็นเรื่องบอกเล่าตั้งแต่บรรพบุรุษมาว่า สมุนไพรไทยมีเยอะมาก มากเกินกว่า108ชนิดจริงๆครับ ก็เรื่องสิ่งเหล่านี้นะครับ คง เป็นมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วแหละ ซึ่ง ท่าน พ่อปู่พระบรมครู ท่าน ชีวโกมารภัจพระบรมครูซึ่ง ผู้ที่อุปถากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลายๆท่านเคยได้อ่านในพระไตรปิฎกหรือว่าคำ เทศนาต่างๆใช่ไหมครับรวมถึงจากหมอชาวบ้านต่างๆหรือว่าซึ่งเป็นสืบทอดมา จากนานแสนนานว่า ใบไม้ทุกชนิดในโลกนี้ มีประโยชน์มีสรรพคุณกับชีวิตเรา เพียงแต่ว่า เราจะนำ ใบไม้ ธัญพืชใบไหนต้นไหนมาใช้ ให้เป็นประโยชน์ต่อร่างกายเราอย่างไรใช่ไหมครับ ล้วนแต่มีคุณค่ากับชีวิตจริงๆครับชีวิตเราอยู่กับธรรมชาติวันนี้ ขอแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับความเป็นธรรมชาติเหมือนกันครับ กาแฟครับเราจะพูดถึง แนะนำเพื่อนๆว่ากาแฟ มีประโยชน์มากๆเป็นเครื่องดื่มที่ ใช้กันมาทั่วโลกแล้วล่ะครับใช่ไหมครับ จาก การที่เห็น ว่าฝูงแกะได้ไปกิน ผลไม้ชนิดนี้แล้วกระปรี้กระเปร่าขึ้นมา ตั้งแต่วันนั้นนะครับ การคิดค้นเกี่ยวกับกาแฟ จึงเป็นประโยชน์ และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับ ปฏิเสธไม่ได้ครับในเมื่อ ทั่วทุกมุมโลก ต่าง ยอมรับว่ากาแฟเป็นเครื่องดื่มชั้นเลิศ ซึ่งมีสรรพคุณ กับร่างกายต่างๆนานาครับ คาเฟอีน ถ้าใช้ในปริมาณที่พอเหมาะ ย่อมมี สรรพคุณที่ดีกับร่างกายเราครับ เช่นเดียวกันครับบางครั้งร่างกายเราก็ไม่ดี ร่างกายเราอาจจะมีปัญหาเรื่อง เกิดการร้อนต่างๆใช่ไหมครับ ผมเคยถามคุณหมอเรื่องนี้ครับ ว่าคนที่ป่วย ยังกินกาแฟได้ด้วยเหรอ คุณหมอท่านบอกว่า ได้ที่คุณหมอจัดยาให้เขาเรียกว่าที่มี C บวกอะไรอย่างนี้นะครับนั่นคือคาเฟอีนประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ ครับแน่นอนครับบางครั้งร่างกายเราก็ไม่แข็งแรงจำเป็นต้องให้คุณหมอจัดยาให้ใช่ไหมครับ แต่ บางครั้ง ถ้าเป็นไปได้ปัจจุบันนี้โลกปัจจุบันนี้ เราสามารถสร้าง เครื่องดื่มของเรา นำเอากาแฟที่ดีชั้นเลิศซึ่งมีการ ผสมผสานมีการคิดค้นจากผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการต่างๆนะครับ ซึ่งเชื่อว่า ย่อมเป็นประโยชน์ กับ เราทุกๆคนครับผมขอแนะนำเสนอสินค้าตัวนะครับวันนี้เป็นสินค้าครับเพราะผมไม่ได้ผลิตเองครับผมก็ต้องซื้อมาใช่ไหมครับจากสิ่งที่ผมประทับใจ ก็เป็นสินค้าชนิดหนึ่งที่ผมซื้อมาในท้องตลาดในอดีตครับ10 กว่าปีแล้วครับ ตัวผมเองมีปัญหาครับ ตอนที่เราทำงานเป็น consult นะฮะเป็นที่ปรึกษา เป็น ผู้จัดการอยู่ ในการทำงานก่อสร้างเป็น consult management ในโปรเจกต์นะครับต่างๆหรือทำควบคุมงานต่างๆนะครับ ทุกสัปดาห์เราต้องมีการประชุมกันใช่ไหมครับเพื่อวางแผนติดตามผลงานหรือว่าแก้ไขปัญหาที่ตามมาในการก่อสร้างของเรา เครื่อง ดื่มในวันนั้นคือกาแฟครับ การที่เราต้องประชุม บนโต๊ะ เป็นชั่วโมง2ชั่วโมงหรือหลายๆชั่วโมงในปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตประจำวัน ในงานของเรานะครับ ผมดื่มกาแฟ แค่ช้อนชาเดียวครับเพียงช้อนชาเดียวครับผมใส่กาแฟช้อนชาเนี่ยวัน ครั้งนั้นนะครับที่ผมทำงานเพราะเราไม่ได้สามารถกินข้าวทันทีได้เลยต้องประชุมยาวเลยถ้าไม่จบคือมันก็ไม่จบก็เลยกาแฟเพียงช้อนเดียว ใช้ครีมเยอะเกือบ แทบจะเต็ม ครึ่งแก้วเลยน้ำตาลทรายอีก ส่วนหนึ่งชงดื่มแล้ว ท่านครับเชื่อไหมครับ สิ่งที่ผมไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นกับชีวิตของผม ผมท้องผูกครับไม่ถ่ายท้องครับนั่นคือปัญหาอุปสรรคใหญ่และผมก็สังเกตว่าเป็นเพราะอะไร แต่เมื่อวิเคราะห์ดูและตามเหตุการณ์ที่เราได้ทำงานและ มีการประชุมเราก็ดื่มกาแฟเพียงช้อนชาเดียวครับทำให้ผมท้องผูกไปถึง 3-4 วันครับ ต้องแก้ปัญหาโดยการ ซื้อมะละกอมารับประทาน ครั้งละหลายๆลูกครับ จากนั้นมาครับผมก็ไม่กล้าที่จะแตะต้องกาแฟผมกลัวมากท้องผูกครับ ท้องผูกแล้วมันก็ ไม่สบายตัวครับ ครั้งหนึ่งมีคนมาแนะนำผมอีก เรื่องกาแฟตัวนี้ครับ ผมก็ปฏิเสธครับเพราะผมกลัวกาแฟผมกลัวคาเฟอีน อาจจะเป็นพระคุณกับคนอื่นแต่ผมคิดว่าเป็นโทษกับผมผมก็ปฏิเสธครับ แต่ 3-4 ครั้งเราก็ปฏิเสธ การที่เราไปเยี่ยมบ้านเขาไปเที่ยวบ้านเขาใช่ไหมครับ มันเป็นมารยาท ทางสังคม ต้องยอมกินครั้งนี้เขาบอกว่า คุณลองดื่มเครื่องดื่มที่ผมให้คุณดื่มดูสิครับรับประกันว่า อาจจะประทับใจเพราะหลายๆครั้งที่ผม นำมารับคุณ ต้อนรับ คุณทิ้งหมดเลย คุณไม่เคยดื่มวันนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่ผมขอให้คุณดื่มดู ผมก็ได้ด้วย การไม่กล้าปฏิเสธครับยินดีครับผมก็ดื่มวันนั้นครับ ปรากฏว่า สิ่งที่ผมกลัวกลายเป็นสิ่งที่ ไม่ได้กลัวครับ ระบบขับถ่ายผมดีมากครับตอนเช้า ระบบขับถ่ายดี คงเป็นเพราะว่าในเครื่องดื่มชนิดนี้นะครับมีคาเฟอีนน้อยครับ คาเฟอีน ที่เหมาะกับสุขภาพของเราร่างกายของเราตามความต้องการของเรา ผมก็เลยไปถามเขา ซ้ำว่ามันดีจริงๆใช่ไหมที่คุณว่า เขาบอกว่าดีจริงๆผมก็ถามว่ามันดีอย่างไรบ้างเขาอธิบายมากครับดีมากครับดีมากแล้วผมบอกว่าดีจริงครับผม ดื่มแล้ว ประทับใจแล้วระบบขับถ่าย ง่ายสะดวกสบาย ทำให้ผม ชอบอีกครั้งครับ เพราะฉะนั้น จากนั้นมาครับผมก็ดื่มกาแฟตัวนี้ จากที่ดื่มกาแฟตัวนี้ทำให้ สุขภาพผมดีขึ้นครับ สุขภาพดีขึ้น ระบบต่างๆดีขึ้น ความคิดต่างๆสายตาที่เคยพร่ามัวครับก็เราก็หายนะครับดีขึ้น ดีขึ้นมากๆแล้วทำให้ผ่อนคลาย นอนหลับสบายครับ กาแฟชนิดนี้นะครับ เป็นกาแฟที่ ปริมาณคาเฟอีนน้อยมาก ปริมาณที่เหมาะกับร่างกายของเรา จากที่การวิเคราะห์มาแล้วนะครับ วันนี้ผม ก็เลยคิดว่า ขอนำเสนอ เครื่องดื่ม ชนิดนี้ แด่เพื่อนๆนะครับ หากท่านลังเลใจหรือว่า เคยมีความคิดอย่างที่ผมคิดนะครับหรือพบกับตัวเองมา ขอแนะนำเพื่อนๆครับทดลองชิมดูครับ แต่ ข้อดีของกาแฟนี้คือ น้ำตาลฟรุกโตสครับ ครีม ซึ่งเป็นครีมเทียมซึ่งผลิตจาก โปรตีนของถั่วครับ และที่สำคัญอีกสิ่งก็คือ มีโสมสกัดด้วยครับโสมสกัดโสมมีหลายชนิดแต่ว่าเชื่อว่าโสมที่สกัดในเครื่องดื่มชนิดนี้ครับ ปริมาณ เหมาะกับคนชาวเอเชียครับ ที่มีอุณหภูมิแบบบ้านเรานะครับ จึงทำให้ หลังจากเราได้ดื่มไปแล้ว ร่างกายเราก็แข็งแรงขึ้น สุขภาพดีขึ้นกระปรี้กระเปร่าครับ กระปรี้กระเปร่าแน่นอนครับ ขนาด60กว่าปีแล้ว63ย่างเข้า64แล้วนะครับปีนี้ผมรู้สึกว่า เครื่องดื่มชนิดนี้เนี่ยคงต้องช่วยผมแน่นอนเลยทำให้ผมกระปรี้กระเปร่าทุกเวลาครับ แล้ว มีความสุขดีครับแต่วันนี้เราจะขอแนะนำว่าเทคนิค การชงกาแฟให้อร่อย จะชงอย่างไรครับ ผมได้เรียนรู้มาจาก เจ้าของ ร้านกาแฟร้านหนึ่งครับ ที่เกาะสมุย น้องท่านผู้นี้มาจากเด็กชงกาแฟเด็กเสิร์ฟกาแฟนะครับแล้วก็ มาเปิดร้านใหญ่ที่สุด ใหญ่ร้านหนึ่งในเกาะสมุยและหลายๆสาขาครับ วันหนึ่งผมได้สัมผัสกับท่าน แล้วก็ คุยครับว่าน้อง ขอสูตรพิเศษ ทำไมกาแฟของน้อง ถึงมีรสชาติ ดีคือดีแล้วก็แปลกกว่าใครๆ มันกลมกล่อมมันเป็นยังไงน้องชงยังไงเขาอธิบายว่าชีวิตเขามาตั้งแต่เด็กเสิร์ฟกาแฟแล้วชงกาแฟมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งเป็นเจ้าของอย่างนี้ใหญ่โตลงทุนหลายล้านมาก เป็นร้านที่ใหญ่โตครับ มีหลายสาขา ผมได้ถามท่านท่านก็บอกว่า พี่ เรื่องกาแฟมันสำคัญหลายๆอย่างอยู่ที่การเราต้องเอาใจใส่ครับ เอาใจใส่นะครับตั้งแต่น้ำที่เอามาชงกาแฟครับน้ำที่เรานำมา ต้มเพื่อทำกาแฟนะครับ ต้องเป็นน้ำที่ดี มีคุณค่า และมีสภาพ ที่ดีมากๆเขาบอกว่าเป็นน้ำซึ่งเขาก็บอกว่าเป็นเคล็ดลับนะครับซึ่งเขาบอกแนะนำผมมาผมก็ทดลองนำมาใช้ที่บ้านผมดูครับ ขณะเดียวกันครับการต้มนะครับต้องให้น้ำ ร้อนเดือดเต็มที่ครับ ให้น้ำร้อนเดือดเต็มที่ทีนี้ เรามาดูอีกว่าแก้วกาแฟที่เรามาใช้นะครับ นี่ครับแก้วแต่ละใบนะครับฟังเสียงได้นะว่า ไม่เท่ากันนะครับการ กล้องต่างๆของเสียงนะครับ ครับ ครับนี่ครับนี่เป็นอย่างนี้นะครับ ครับอย่างนี้ครับ เนี่ย แก้วนี้ ท่านบอกว่าดีมากถ้ากล้องกลางวานอย่างนี้นะครับ มาดูแก้วนี้เองนะครับ นี่ดีครับกล้องกลางวานครับสามารถชงกาแฟแล้วดื่ม ได้ดีมากๆดูแก้วนี้ครับ นี่เป็นปานกลางครับ เครื่องที่จะเราใช้มิกกาแฟครับ ต้องเป็นอย่างนี้ครับ ฟังเสียงเพราะนี่คือสูตรแรกที่ว่า ท่านเจ้าของ กาแฟเคยแนะนำให้ผมครับผมก็ได้เรียนนำมาวันนี้นำมาแบ่งปันเพื่อนๆครับก็ จะขอนำมาแบ่งปันนะครับ น่าจะเป็นประโยชน์ แด่เพื่อนๆนักดื่มกาแฟ หรือว่าท่านที่ต้องการจะ นำเสนอในอนาคต จากประสบการณ์ของคนคนหนึ่งอีกคนหนึ่งครับเพราะประสบการณ์แต่ละคนไม่เหมือนกันครับ ทีนี้เรามาดูว่า ตอนที่เราจะชงกาแฟเราต้องทำยังไงก่อน เขาแนะนำผมว่าต้องมีการ ให้น้ำร้อนร้อนขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ ครับ ครับลวกแก้วให้สะอาดนะครับลวกให้แก้วนี้ร้อนให้เต็มที่เลยครับ ครับ จะเห็นว่า น้ำร้อนมากครับอย่างนี้เราลวกแก้วให้สะอาดให้หมดนะครับ น้องเขาแนะนำมาอย่างนี้ ครับตอนนี้แก้วร้อนแล้วครับระหว่างที่แก้วกำลังร้อนครับ แก้วกำลังร้อนนะครับแล้วก็เรานำเอา กาแฟ ที่ได้ผสมแล้วนะครับ ฉีกใส่ลงไปเลยนะครับ ครับในเมื่อฉีกกาแฟใส่แล้วนะครับเรา แก้วนี้กำลังร้อนระอุนะครับ กาแฟใส่ลงไปนะครับ พิเศษของเครื่องดื่มนี้คือ มีกลิ่น หอมครับ กลิ่นของโสมสกัด ผสม กาแฟ ที่สกัด กลิ่นหอมครับ เปิดน้ำใส่ครับ ครับ ในปริมาณที่พอเหมาะครับ เห็นว่าเปิดน้ำเสร็จแล้วครับ เราก็ การเทคนิคการชงที่ท่านแนะนำครับว่า กาแฟทุกแก้วที่ร้านของท่าน มีการชงไปครับ รสชาติกลมกล่อมท่านบอกว่า มีการชงแบบนี้ครับ วนไป ซีกเดียวทางเดียวถ้าขวาก็ขวาตลอดนะครับถ้าซ้ายก็ซ้ายตลอด ทำไมต้อง ชงแบบนี้ท่านบอกว่าเป็นการมิก เส้นของสายใยกาแฟและ สารทั้งหลายที่อยู่ใน เครื่องดื่มแก้วนี้ ให้เป็นเส้นสาย หรือว่าเส้นใย ที่รสชาติกลมกล่อมครับ ให้ละลาย ให้หมดครับ ในเมื่อละลายหมดแล้ว ท่านบอกว่า ให้วนกลับอีก และนำไปเสิร์ฟลูกค้าได้ครับ ลองชิมดูนะครับ รสชาติอร่อยมากครับ เครื่องดื่ม สูตรสำเร็จ ที่ อยู่ในซองเดียวพร้อมชง เครื่องดื่ม ต้อนรับเช้าวันใหม่ที่สดใส ด้วยการชงแบบง่ายๆ บางครั้ง การที่เราจะนำเสนอนะครับ การนำเสนอ ลูกค้าครับ การนำเสนอลูกค้า เราจำเป็นต้อง มีแก้วเล็กๆแบบนี้ครับ แก้วที่ดูสวยงามหน่อยนะครับในเมื่อนำเสนอลูกค้าชั้นดีก็เทกาแฟลงไปนะครับ ให้เขาชิม หมายความว่ากาแฟหนึ่งซอง สามารถ เทสหรือชิมได้ถึง3 คนถึง5 คนครับ ต้นทุนอยู่ที่10 บาท ต้นทุนกาแฟซองนี้9 บาท 33 ตังค์ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราได้นำเสนอลูกค้าไปนะครับคราวเดียว ในการทดสอบทดลองสินค้า3 ถึง 5 แก้วเล็กๆขนาดนี้ มันจะเป็นโอกาสทองของ การนำเสนอที่ดีครับ สิ่งเหล่านี้ครับ ขอแบ่งปันเพื่อนๆครับ ปัจจุบันมีเครื่องดื่มเยอะมาก แต่สำหรับวันนี้ ผมขออนุญาต นำเสนอ Coffee Plus ครับ กาแฟที่ผม ประทับใจ เดิมมา กว่า 20 ปีครับ ขอให้การนำเสนอสิ่งดีๆในเช้าวันนี้ มีแด่เพื่อนๆครับ ขอบพระคุณครับที่ติดตาม หรือว่าหากเพื่อนๆประทับใจนะครับว่า เอาถ้ามันมีดีอย่างนี้หรือว่า อยากจะ ขอให้ผมไป present ให้อ่ะยินดีครับไม่คิดค่าใช้จ่าย แต่ ขอเพียงช่วยสนับสนุน เครื่องดื่มผมสักห่อเล็กๆ ไม่เกิน 1,200 บาทครับ ผมยินดีไปถึงบ้านบริการถึงเลยครับ และผมมีกาแฟขนาดแบบนี้นะครับซื้อ ราคาไม่แพงครับ 1,200 ครับ ดื่มได้ 84 วันครับ เกินคุ้มครับ เชื่อว่า ชีวิตเราหลายๆคนครับบางครั้งเราก็แทบจะไม่ได้ให้รางวัล ร่างกายชีวิตเราเลยนะครับ การให้เครื่องดื่มกับร่างกายตัวเอง ในสิ่งที่เสริมสร้างพลังให้เรา มันเป็นการช่วยเสริมให้ สุขภาพเราดีด้วยครับ และดื่มไปแล้วมีความสุขครับกาแฟนี้ครับ หากสนใจครับ ติดต่อได้ครับ ยกเว้นเวลาหลับไม่ได้รับโทรศัพท์แต่ก็จะตอบกลับทุกท่าน นะครับ 092 691 5946 ครับ ไม่อยากขายครับแต่ว่า หลายๆครั้งที่พูดเรื่อง หลายสิ่งหลายอย่างมีน้องๆมีเพื่อนๆมีญาติมิตรก็ มีคำถามทิ้งว่าจะติดต่อได้ที่ไหนเบอร์อะไรครับ ช่วงนี้ขออนุญาตนำเสนอเบอร์ผมไปก่อนนะครับ อีกหน่อย หากว่า มีเยอะกว่านี้อาจจะไปเปิด ตู้ปนไว้นะครับให้เพื่อน ส่งซองต่างๆมาแล้วก็ตอบกลับโดยอัตโนมัติครับขอบคุณนะครับที่ติดตามและ หากสนใจนะครับ ยินดีบริการครับ ขอบคุณครับขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงครับ มีเครื่องดื่มที่ มีคุณค่า มา ไว้ดื่ม ให้ความสุขร่างกายด้วยตัวเราเอง ขอบคุณครับขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ